ครอบครัวเกือบพังเลยก็เพราะเหล้า แฟนก็เมาต่างคนต่างเมาจะเอาลูกไปฝากไว้กับแม่แฟนทะเลาะกัน
ครั้งหนึ่งผู้หญิงคนนี้เคยเกือบเสียครอบครัวไปเพราะเหล้าครับ เรียกว่าชีวิตในช่วงนั้นใช้คำว่าพังได้เลย ไม่เคยมีความสุขสักวัน แต่อะไรคือจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้เธอตัดสินใจเลิกเหล้า เราไปฟังเรื่องเล่าจากคนเลิกเหล้าของคุณสุรินทร์แก้วคำหรือป้าตุ ที่กลายมาเป็นคนหัวใจเพชรในวันนี้ครับ
ครอบครัวเกือบพังเลยก็เพราะเหล้า เริ่มติดเริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้นแบบดูไม่ได้สภาพตกบันไดลงมาแล้วแฟนก็เมาครอบครัวก็แตกแยกลูกก็เริ่มจะมีปัญหาเป็นเด็กที่ก้าวร้าวคือเห็นพฤติกรรมในครอบครัวที่พ่อแม่ชอบทะเลาะกันก็เลยคิดว่าชวนกันเลิกก็พอดีมันมีโครงการเทเหล้าเผาบุหรี่เป็นโครงการของสสที่เข้ามาเราก็เริ่มเข้าไปอยู่ในกลุ่มของเครือข่ายองค์กรงดเหล้าของเราก็จะจัดตั้งเป็นชมรมคนหัวใจเพชรมีอยู่3ระดับหัวใจหินเริ่มต้นแล้วก็ยกระดับมาเป็นคนหัวใจเหล็กแล้วก็หัวใจเพชร3ระดับเข้าไปอยู่ในส่วนตรงนั้นเป็นเครือข่ายแล้วก็เข้ามาเป็นประธานระดับอำเภอชักชวนคนแล้วก็มาสร้างเครือข่ายแต่ละชุมชนเข้ามาร่วมกันก็จะมีกลุ่มเยาวชนระดับภาคอยากจะชวนเพื่อนๆหรือคนที่มีปัญหาครอบครัวอยู่ให้ฉุกคิด กลับมาชวนกันเลิกเหล้าเพราะว่าเหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีครอบครัวจะมีความสุขกันทั่วหน้าทุกๆครอบครัว
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับป้าตุและครอบครัวที่สามารถฟันฝ่าความยากลำบากและพิชิตการเลิกเหล้าจนสำเร็จ แถมปัจจุบันยังเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนเลิกเหล้าให้กับชมรม คนหัวใจเพชรอีกด้วยครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้อีกหลายคน ได้ตัดสินใจเลิกเหล้าตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ